บริษัท Ecoseal ก่อตั้งในปีคศ สองพันแปด เรามีความเชี่ยวชาญในวงการซีลมากกว่า สามสิบ ปี ภายใต้การบริหารงานของคุณมงคล ยุวสิรินันท์และคุณสุวนุช จิรชาญชัย มีสาขาที่ให้บริการตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมต่างๆ เราคือผู้แทนจำหน่ายสินค้าซีล มีสินค้ามากมายให้เลือกหลากหลายชนิดกว่า ห้าหมื่น รายการ ได้แก่ ซีลไฮดรอลิก ซีลนิวเมตริก O-ring oil seal V-ring ประเก็นต่างๆ รวมถึงพลาสติกวิศวกรรม นอกจากนี้เรายังมีบริการผลิตซีลตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ ด้วยเครื่องซีลมาร์ทซึ่งเป็นเครื่องกลึงซีลที่สามารถผลิตซีลที่มีคุณภาพสูง โดยสามารถกลึงซีลได้ตั้งแต่ขนาดวงใน ห้า มิลลิเมตร ไปจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยอยู่ตลอด เพื่อให้รองรับกับซีลรูปแบบต่างๆ โดยมีทีมช่างเทคนิค และวิศวกรคอยควบคุมและผลิตชิ้นงานทุกชิ้นให้มีคุณภาพสูงสุด สินค้าประเก็นต่างๆ อาทิเช่น ประเก็นเชือก ประเก็นยาง ประเก็นแผ่นไร้ใยหิน และประเก็นเหล็ก นอกจากนี้เรายังมีโรงงานสำหรับผลิตประเก็นต่างๆ รวมถึงให้บริการตัดประเก็นตามแบบมาตรฐาน หรือตามแบบอื่นๆ ที่ลูกค้าต้องการ เพื่อให้สามารถรองรับกับความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าได้ สินค้าพลาสติกวิศวกรรม เรามีพลาสติกวิศวกรรมไว้ให้บริการลูกค้าหลากหลายชนิด รวมถึงมีบริการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนพลาสติกวิศวกรรม โดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูง บริษัท Ecoseal ได้นำระบบการจัดการธุรกิจ เอส เอ พี ที่ได้มาตรฐานระดับโลกมาใช้ในธุรกิจ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและให้ทำงานได้อย่างมีมาตรฐาน นอกจากนั้น เรายังมีการจัดเก็บสินค้าให้ได้มาตรฐาน โดยห้องที่กำหนดอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเก็บรักษาซีล โอริง ชนิดต่างๆ เพื่อรักษาคุณสมบัติของซีล ให้ได้คุณภาพอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้เรายังได้รับมาตรฐานของระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้าและบริการของเรา เรามีทีมฝ่ายขายให้คำปรึกษา แนะนำสินค้า และให้บริการหลังการขายกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ และนำสินค้าไปใช้ได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพสูงสุด ทางบริษัท Ecoseal ยังมีบริการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบเว็บไซต์ Shopee Lazada เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า โดยลูกค้าสามารถสั่งซื้อ และรอรับสินค้าจากที่บ้านได้เลย เรามีทีมงานจัดส่งสินค้าที่พร้อมบริการด้วยความรวดเร็ว สามารถจัดส่งสินค้าได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือและตอบแทนสังคม ร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ Ecoseal สัญญาว่าจะรักษามาตรฐานสินค้าและบริการ สร้างความพึงพอใจในการบริการลูกค้า เพื่อเป็นบริษัทจำหน่ายซีลระดับแนวหน้าของประเทศไทยต่อไป